คลิปนี้นะคะเราจะสอนเกี่ยวกับการสร้างชุดเดรสพอดีตัว ความยาวระดับเข่า ซึ่งในเดรสคราวนี้นะคะ รูปแบบของชุดนั้นจะเป็นเสื้อเดรสที่มีแขนยาวนะคะซิปหลังเหมือนเดิมนะคอกลม แล้วก็มีการคัดเส้นตั้งแต่ไหล่ลงไปนะคะ จนถึงชายกระโปรง ตัวเสื้อรอบนี้เนื่องจากว่าเป็นชุดที่เป็นเดรสมีแขนนะ เราก็เลยจะสอนเป็นเดรสที่มีการเผื่อหลวมเข้ามาอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้สวมใส่แล้วสบายขึ้น เราเริ่มจาก เผื่อริมกระดาษนะคะ ทางด้านขวาอันนี้นะ เข้ามาค่ะ 17 เซน แล้วก็จากทางซ้ายนี่นะคะ เข้ามา 4 เซนนะคะ ทางขวานี้นะ เส้นตรงนี้ค่ะ ตีเส้นตรงยาวลงมานะคะ เส้นทางขวานี้จะเป็นเส้นกลางหน้า ส่วนทางซ้ายนี้เราก็จะเป็นเส้นกลางหลังแบบนี้ เมื่อเราขีดได้แบบนี้เราก็ขีดยาวลงมาจนถึงสุดกระดาษเลยนะคะ ถึงปลายกระดาษเลยนะ ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นกระดาษด้านยาวนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้นะ ก็ ใช้จนสุดกระดาษเลยนะ เมื่อเราขีดได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็ทำการพับเก็บตรงส่วนนี้เข้าไปก่อนนะคะ จะได้ไม่เกะกะเกินไปนะ จากนั้นนะเราก็จะมาเริ่มทำการขีดเส้นสร้างของเรากันนะคะ เราจะเริ่มจากวัดริมกระดาษนี้ลงมาก่อน 10 เซนนะคะ ตรงนี้ก็จะมาเป็นเส้นคอ 10 เซนนะ วัดซ้ายขวาทั้งสองข้างนะคะ ถ้าเกิดไม่อยากให้ มีปัญหาผิดพลาดเกิดขึ้นนะ จากนั้น ก็วัดออกมาค่ะ จากเส้นคอตรงนี้นะ ที่เป็นเส้นแรกนี้นะ ลงมาค่ะ เท่ากับยาวหน้าที่เราจะใช้งาน ซึ่งในคลิปนี้เราจะใช้อยู่ที่ 35 เซน ซึ่งมันจะเป็นขนาดของผู้หญิงสูงประมาณ 160 ถึง 165 นั่นเองนะคะ อันนี้นะ 35 เซนนะคะ จากนั้น ฝั่งนี้ก็ทำแบบเดียวกัน แล้วก็แบ่งครึ่งค่ะ 35 แบ่งครึ่งก็จะได้ 17 ครึ่ง แล้วแบ่งครึ่งอีกทีหนึ่งก็คือ 8.75 นะ อันนี้ก็ทำแบบเดียวกัน 35 แบ่งครึ่ง 17.5 แล้วแบ่งครึ่งอีกทีหนึ่ง 8.75 แบบนี้ จากนั้นเราก็จะมา ขีดตรงส่วนที่เป็นเส้น สะโพกเล็กกับสะโพกใหญ่นะคะ เราก็จะวัดจากเส้นเอวอันนี้ลงมาค่ะ โดยปกติแล้วมาตรฐานของคนไทยเรานะที่สูง 165 เนี่ยจะใช้อยู่ที่ประมาณสะโพกเล็ก 10 เซน สะโพกใหญ่ 10 เซนแบบนี้ นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กๆอะนะคะ ก็มีโอกาสที่เราจะใช้แค่ประมาณ 19 เซนได้ หรือถ้าเกิดเป็นคนที่ส่วนสูงไม่เกิน 160 อาจจะประมาณแค่ 150 กลางๆอะไรเงี้ยค่ะคือเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเตี้ยนะบางคนก็อาจจะใช้เส้นเอวถึงสะโพกใหญ่เนี่ยรวมกันก็คือ18เซนแค่นั้นเองนะคะดังนั้นก็คือตัวนี้มันก็จะค่อยๆสั้นลงเรื่อยๆเขาเรียกว่าช่วงตัวสั้นลงนั่นเองนะคะคำนี้ที่ช่างใช้กันเนาะอันนี้เราก็วัดจากเอวถึงสะโพกเท่ากัน20กับ10แบบนี้อันนี้ก็มา10 10อย่างนี้นะเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะเราก็จัดการใช้ไม้บรรทัดของเราค่ะตีเส้นเชื่อมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ เมื่อเราแบ่งส่วนแบบนี้แล้วนะเราก็จะได้เส้นคอ บ่า อก เอว สะโพกเล็ก แล้วก็สะโพกใหญ่ ตามนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาสร้างตัวเสื้อกันบ้างนะคะในไซส์รอบนี้เนี่ยเราจะใช้อกอยู่ที่84นะ เอว66แล้วก็สะโพก92ในการสร้าง เนื่องจากตัวเสื้อรอบนี้นะคะเป็นเสื้อที่มีแขนนะแล้วก็เน้นสวมใส่สบายหน่อยดังนั้นเนี่ยเราก็จะบวกหลวมเยอะนิดนึงนะคะตัวเสื้อเราจะบวกสัก6เซนนะเพราะเป็นเสื้อมีแขน นะคะจากนั้นก็หาร4แบบนี้ นะ เราก็จะได้อยู่ที่ อันนี้ได้90เนาะหาร4ก็ได้อยู่ที่ 22.5 จากนั้นเราก็จะทำการบวก1สลับชิ้นหน้าจะได้อยู่ที่ 23.5 และ ใช้22ตัวเดียวกันนี้มาลบ1ข้างหลัง ได้เท่ากับ 21.5 บางหลักสูตรนะคะ ถ้าเกิดเป็นคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยด้านหลังครูจะไม่บวกเลยนะแล้วด้านหลังเนี่ยครูก็อาจจะบวกเป็น 1.5 ก็ใช้หลักนี้ได้ด้วยเหมือนกันแต่อันนี้เนี่ยเราจะมีใช้หลักไทยเข้ามาผสมบางส่วนเพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อมา เส้นเอวบ้าง เส้นเอวนี้นะเพราะว่าเป็นเดรสเข้ามานะคะจะเห็นว่าตัวเสื้อตัวนี้จะค่อนข้างหลวมหน่อยเนาะตัวนี้ดังนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ เอวบวกรวมสัก4เซน หาร 4 จะได้อยู่ที่ 17.5 อันนี้เราจะไม่บวก1ลบ1ละ 17.5 เราจะใช้ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ถามว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะใช้หน้าหลังให้มันเท่ากันเป็นไปได้ เพราะว่าให้ลองคิดอย่างนี้ว่าเวลาเราอะค่ะ จะมีการบวก1ลบ1ข้างหน้า หรือว่าข้างหน้าบวก 1.5 แล้วข้างหลังใช้แค่ 0.5 อย่างเงี้ยถามว่าภาพรวมขนาดมันยังเท่ากันได้ไหมได้ แต่ที่มันเปลี่ยนคือตำแหน่งของตะเข็บข้างเนี้ยนะมันจะมีการเคลื่อนตัวแค่นั้นเองบางคนเนี่ยบวก 1.5 เพื่อขยายพื้นที่ช่วงหน้าอกเนี่ยให้มากขึ้นคือมันจะได้ไม่ค่อยตึงมากในขณะที่ช่วงด้านหลังเนี่ยมันก็จะเล็กลงคือโดนเก็บหายเป็นต้นนะในขณะที่แบบเดียวกันช่วงเอวที่เท่ากันอันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณตอนเนี้ย ชุดของคุณตัวเนี้ยนะเป็นชุดจัมป์สูทที่จำเป็นที่จะต้องเอาไปใช้รวมกับที่เป็นพวก pattern กางเกงเนี่ย pattern กางเกงเนี่ยด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็น-1ข้างหลังบวก1ดังนั้นถ้าเกิดอะตัวเสื้อตัวเนี้ยของคุณนะคะช่วงเอวเนี่ยของคุณมันเป็นบวก1แล้วด้านหลัง-1แทนมันก็จะกลายเป็นยังไงดูเพี้ยนๆเนาะแทนที่ว่ามันจะแบบ เอวของกางเกงมา-1แล้วไปดันไปเจอบวก1ตรงนี้ก็จะมีปัญหาทันทีดังนั้นเนี่ยตามหลักแล้วตามทฤษฎีคือ บางคนจะบอกว่าเอาบวก1ข้างหน้า-1ข้างหลังสำหรับเดรสหรือว่ากระโปรงได้แต่สำหรับกางเกงเนี่ยก็จะมีปัญหาดังนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เหตุผลว่ามันควรจะต้องใช้ 100% คือคุณสามารถพลิกแพลงได้แล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้บวก1เสมอไปนะ บางที่เขาจะใช้บวก2ข้างบน บวก1ข้างล่างหรือใช้แค่ 0.5 ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนั้นก็เลยจะบอกผู้เรียนว่าพยายามอย่ายึดติดเรื่องพวกนี้มากนะคะเราแค่เน้นหน้าแพทเทิร์นให้สวยเอาไว้นะ อ่ะต่อนะคะทีนี้เราจะมาดูส่วนของสะโพกบ้าง ส่วนของสะโพกนี้เนื่องจากมันเป็น กระโปรงที่เป็นชุดแสกนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยช่วงกระโปรงเนี่ยสะโพกมันจะหลวมไม่ค่อยมากนักบางที่อะค่ะนะเขาก็จะบวกหลวมสะโพกอยู่ที่ประมาณ3เซนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อว่าให้มันเข้ารูปนะ หรือว่าอย่างปองกรณีกระโปรงกับกางเกงก็จะบวกหลวมอยู่ที่ประมาณ4เซนอย่างตัวนี้เนี่ย ครูก็จะมาหาร2เลย92หาร4จะได้เท่ากับ23นะแล้วเราก็จะบวกรวมแค่เฉพาะข้างหน้าส่วนที่เป็นหน้าขาเนี่ยค่ะจะได้อยู่ที่ 23.5 แบบนี้ นะในขณะที่ด้านหลังค่ะเราจะใช้23เท่าเดิมไม่บวก คือขยับน้อยมากนะแต่บางคนถ้าเขาบอกว่ารู้สึกว่ามัน น้อยไปไหมอยากจะบวกรวมนิดหน่อยก็บวกได้ค่ะนะตรงส่วนนี้แล้วแต่เลยเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเราอิงจากหลักการสร้างแบบของชาวต่างชาติซึ่งชาวต่างชาติเนี่ยนะอันนี้กูต้องบอกก่อนว่าเขาจะเป็นคนที่ช่วงบนเนี่ยใหญ่กว่าช่วงข้างล่างนะก็คืออกหลวมบางคนจะเขาเรียกว่าอกหลวมสะโพกครับเราเรียกอย่างนี้เนาะดังนั้นเนี่ยตัวหลักตัวนี้ก็จะใช้แบบเดียวกันซึ่งเดี๋ยวตอนที่เราจะพูดในส่วนของการแต่งซิปกลางหลังเนี่ยกับพับเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับเขาเหมือนกันแต่เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ก็มากันต่อนะคะเมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็ทำการมาร์กตำแหน่งเส้นที่เรา คำนวณเอาไว้แล้วนะคะ วัดจากริมกระดาษออกมา 23 ครึ่ง นะที่เส้นอกกับเส้นสะโพก แบบนี้ เอาไม้บรรทัดวางนิดนึง มาร์กตำแหน่ง เพื่อหาตำแหน่งของเส้นเอวให้เจอ เส้นเอว ดูนิดนึงก่อนนะคะ 17.5 เราจะอยู่แถวนี้ มีพื้นที่เป็นเกล็ดเนี่ยอยู่ที่ 5.5 ตรงนี้นะคะนี่ 5.5 ดังนั้น เราก็จะใช้ เบนเป็นเส้นเอวเนี่ยอยู่สัก2เซนจากเส้นเอวตรงนี้ค่ะที่เป็นจุดต่างของอกกับสะโพกเนี่ยควรเก็บไม่เกิน2เซนนะคือถ้าเป็น2เซนครึ่งมันจะทิ่มมากไปแล้วเอวมันจะ เย็บแล้วมันขึ้นเป็นมุมไม่สวยนะคะดังนั้นเราจะเหลือพื้นที่ตรงส่วนนี้สำหรับเป็นเกล็ดอยู่ที่ประมาณ 3.5 เซน ตรงนี้นะ เราก็วัดจากริมกระดาษตัวนี้ค่ะ นะเนี่ยตรงส่วนเส้นกลางหน้านี้นะออกมาเท่ากับครึ่งหนึ่งของอกห่าง อกห่างที่เราวัดมามันจะอยู่ที่ประมาณ18หาร2ก็เลยจะเท่ากับ9มาเอาไว้ ทีนี้มาที่สะโพกบ้าง ที่สะโพกนะคะ เราจะวัดมาเท่ากันก่อน9เซนคือเท่ากับอกห่างตัวนี้แต่เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นชุดแสกนะเราควรที่จะมีการเบนเส้นออกมานิดหน่อยเพื่อทำให้มันดูแล้วแบบ หวานขึ้นนะเราก็เลยจะขยายออกมาต่างหากเส้นหนึ่งคือเบี่ยงออกมานิดนึงแบบนี้ แล้วก็ขีดเส้นเชื่อมขึ้นไป เป็นเส้นเกล็ด อย่างนี้ อันนี้เอาไว้สำหรับทำพวกชุดเดรสนะคะ แบบนี้จากนั้นเราก็ แบ่งครึ่งค่ะเกรด 3.5 เซนนะคะ 3.5 เซน ก็เท่ากับ 1.75 1.75 1.75 ก็เท่ากับ 3.5 เซนเนาะ วัดจากเส้นสะโพกนี้นะคะขึ้นมา เซนครึ่ง ส่วนข้างบนนี้ก็วัดลงมา1เซนครึ่งเท่ากัน จริงๆแล้วถามว่าหลักตรงนี้เป็นหลักตายตัวไหมก็ไม่เชิงถ้าเกิดอันนี้เป็นการผลิตแบบอุตสาหกรรมนะคะเราก็จะใช้เส้น อกเนี่ยค่ะเป็นตัววัดลงมานะประมาณเซนครึ่งแต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้เนี่ยมีเจ้าของไซส์อยู่ เราจะใช้ตำแหน่งคอถึงทรงตรงนี้ค่ะสมมุติว่าเนี่ยประมาณ19เซนแล้วเราจะวัดจากตำแหน่งนั้นลงมาประมาณนิ้วหนึ่งนะคะแล้วก็ค่อย mark ตำแหน่งเอาไว้ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นเสื้อที่ตัดสำหรับคนคนนั้นมากกว่าเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกว่าคอถึงทรงเนี่ยสูงหรือต่ำกว่ามาตรฐานนั่นเองนะคะก็ใช้ตัวนั้น mark ได้แต่ตอนนี้เนี่ยในคลิปนี้เราก็วัดบนกับล่าง 1.5 ไว้ก่อนแบบนี้ นะจากนั้นก็ขีดเส้นเชื่อมค่ะ แล้วเราก็ ขีดเส้น ตะเข็บข้างให้เรียบร้อย สังเกตการโค้งนะคะไม้นะครูจะใช้ไม้โค้งเนี่ย วางครึ่งบนแบบนี้ แล้วจากนั้นครึ่งล่างเนี้ยเราก็จะมาวาง โดยใช้ไม้โค้งตัวนี้หันออก แต่ว่าเวลาเราหันเนี้ยนะ ก็จะแล้วแต่ที่บางคนเขาก็จะโค้งทางเส้นนี้ขึ้นนะ บางคนก็ จะใช้ทางนี้ขึ้น ขึ้นอยู่กับว่าเขาอยากจะให้ตัวหน้าแพทเทิร์นเป็นแบบไหน แต่ว่าตัวสะโพกตรงนี้ค่ะ นะ เส้นสะโพกเนี้ยมันควรที่จะป้านๆนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวว่ามันจะต้องตามช่วงกระโปรงลงมา ตอนนี้มันจะได้ไม่แหลมออกนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็มาดูชิ้นหลังบ้าง ชิ้นหลังนะคะ วัด จากเส้นอกออกมา 21.5 เส้นเอวออกมา 7.5 แล้วก็เส้นสะโพก 23 เซน จากนั้นก็ตีเส้น หาเส้นเอวก่อน เช็คดูนิดหนึ่ง อันนี้จะมีพื้นที่อยู่ประมาณ 4.5 เซนนะ เนื่องจากตรงนี้เป็นซิปหลัง เราก็เลยจะวัดจากเส้นกลางหลังอันนี้ยื่นออกมาประมาณ ครึ่งเซนถึง1เซนนะคะ ของหลักชาวต่างชาตินะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมาเป็นเส้นตรงนี้ตรงๆเลย ก็จะไม่ค่อยมาเก็บซิปเหมือนเรานะคะ แต่โดยมาตรฐานแล้วถ้าเกิดตัวแพทเทิร์นตัวนี้เป็นคนไทยใส่ครูก็แนะนำว่าคุณควรที่จะกินเข้ามาหน่อยนึง นะ อันนี้ก็จะมาชนกับเส้นอกนี้ แบบนี้ จากนั้น เราก็จะมาแต่งเอวกันบ้าง จากเส้นเอวนี้เราจะวัดเข้ามา 1.5 เซน ตัวนี้วัด2นะ อันนี้วัด 1.5 ก็จะเหลือเกล็ดอยู่ตัวนี้ประมาณ 3 เซน ตรงนี้ เราก็จะมาว่าขีดเกล็ดกัน โดยที่ตำแหน่งเกล็ดตรงนี้นะ เราจะวัดจากแบ่งครึ่งเส้นสะโพก ใช้ครึ่งเส้นสะโพกเป็นเกณฑ์นะคะ ตรงนี้ 23 แบ่งครึ่งจะเท่ากับ 11 ครึ่ง อันนี้ก็ แบ่งครึ่ง 11 ครึ่งเท่ากัน ขีดเส้นตรงขึ้นมา จากนั้นก็วัดออกซ้ายขวาข้างละ 1.5 เซน แบบนี้ ตรงนี้นะ เส้นสะโพกใหญ่นี่นะคะ วัดขึ้นมาประมาณ 3 เซนครึ่ง บางคนก็อาจจะขึ้นมาถึง 4 เซนก็ได้นะคะ จากนั้นก็ตีเส้นชน จุดสังเกตนะคะ เกล็ดด้านหลังเนี่ยจะต้อง สูงกว่าของข้างหน้านะ เพราะว่าด้านหลังมันมีก้นอยู่ บางคนเนี่ยเกล็ดอาจจะสั้นกว่านี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดคนใส่เป็นคนที่มีก้นมากนะ ตัวนี้เราก็จะขีดยาวขึ้นไปหน่อยนึง ตรงนี้เราจะยังไม่ขีดข้างบนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง ทำตัวนี้เป็นเส้นคัดทรงแทน ซึ่งตำแหน่งเกล็ดเนี่ยจะยาวกว่าเกล็ดทั่วไปนั่นเองนะ ตัวนี้เราก็เลยจะเบรกไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ตีเส้นโค้ง เชื่อม ไล่สะโพกตรงนี้มันกลมๆเนาะ นี้ก็ แต่งอย่าให้มัน หุบเข้าไปนะคะ จากตรงส่วนนี้นะ เราก็จะได้ส่วนของตัวเสื้อมาแล้วนะคะ เราก็จะมาทำที่ ช่วงคอกันต่อ